สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการปญจ เก้าสิบแปด หรือปัญญาจารย์ เก้าสิบแปด เรามาฟังคู่พระพรแบ่งปันในรายการ ต้องคิดอย่างผู้นำตอนที่ สิบหก สร้างบรรยากาศในที่ทำงาน อาจารย์วีรชัยหรือสลัดและอาจารย์ชวนพิศโกแวร์ ร่วม ให้ข้อคิด จากชีวิตของการดำเนินชีวิตรับใช้พระเจ้ามากว่า หกสิบ ปีไว้ว่าอย่างไร ในหนังสือต่างๆของท่าน ต้องคิดอย่างผู้นำตอนที่ สิบหก การทำงานให้ได้ผลสูงสุดเกี่ยวข้องกับปัจจัยหลายอย่าง สิ่งหนึ่งในนั้นก็คือ บรรยากาศ ถ้าบรรยากาศดีเราจะรู้สึกมีความสุขกับการทำงาน แต่ถ้าบรรยากาศในที่ทำงานไม่ดีก็จะมีผลกระทบต่อความรู้สึกและประสิทธิภาพประสิทธิผลของงานทันที อิทธิพลที่มีต่อบรรยากาศของการทำงานแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ประการแรก เกี่ยวข้องกับกายภาพ ได้แก่สถานที่ทำงาน ความมีระเบียบเรียบร้อยในที่ทำงาน มีความสว่างเพียงพอ ไม่แออัดยัดเยียด ไม่ร้อนอบอ้าวเป็นต้น ประการที่สอง เกี่ยวข้องกับบุคคลรอบข้าง ประการที่สองนี้สำคัญมากกว่าประการแรก ปัญหาประการแรกสามารถแก้ไขได้ง่ายกว่า ประการที่สอง การแก้สภาพแวดล้อมที่เป็นวัตถุสามารถจัดการได้ด้วยเงิน แต่ปัญหาเกี่ยวกับคนไม่อาจแก้ไขได้ด้วยเงิน การสร้างบรรยากาศในที่ทำงานจะต้องเกิดขึ้นในจิตสำนึก ของสมาชิกในทีมทุกคน ทุกคนต่างตระหนักดีว่า บรรยากาศไม่ดีในที่ทำงานมีผลกระทบ ต่อแต่ละบุคคลและต่อส่วนรวมอย่างไร ฉะนั้นแต่ละคนจะต้องตั้งใจและมีความคิดริเริ่ม ว่าจะทำอย่างไรบ้าง อีกทั้งจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรบ้าง เพื่อให้บรรยากาศในที่ทำงานอบอวลไปด้วยกำลังใจและความรู้สึกดีๆ ปัญหาสำคัญก็คือเมื่อต่างคนต่างคาดหวังให้ผู้อื่นเป็นผู้ให้โดยตัวเองคอยที่จะรับ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ นอกจากเขาจะไม่เป็นคนที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีแล้ว เขากลับเป็นต้นเหตุของบรรยากาศเลวร้ายเสียเอง ถ้าเราปรารถนาจะให้บรรยากาศในที่ทำงานของเราลื่นลม และเป็นสถานที่ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกอยากมาทำงาน แต่ละคนก็จะต้องช่วยกันทำให้เกิดขึ้นโดยวิธีง่ายๆดังนี้ ไม่มีความหวาดระแวงต่อกัน การที่มีความหวาดระแวงระวัง ในความสัมพันธ์ในการปฏิบัติในการพูด ในการแสดงความรู้สึกต่อกัน เป็นสิ่งที่ก่อประโยชน์ แต่การหวาดระแวงต่อกันเป็นเรื่องที่ให้โทษ เพราะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด มีการพูดกระแนะกระแหน หรือพูดและกระทำให้สมาชิกในทีมไม่สบายใจ การแก้ไขความหวาดระแวงกระทำได้โดยไม่ยาก ถ้าบุคคลในทีมมีวุฒิภาวะที่จะสามารถเผชิญกับความจริงต่อกันได้ และขจัดข้อระแวงสงสัยนั้นออกไปด้วยการพูดคุย สอง ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ลับหลัง การพูดในทางลบถึงบุคคลที่สาม ที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยนั้น เป็นการไม่ยุติธรรมต่อเขา เพราะเขาไม่มีโอกาสแก้ตัวหรืออธิบาย สิ่งนี้ถือว่าไม่ควรกระทำ ความเป็นไปได้ที่บางคนอาจจะไม่กล้าเผชิญหน้า ซึ่งจึงต้องอาศัยบุคคลที่เราเคารพ ช่วยเป็นสื่อหรือเป็นสะพานเชื่อมเมื่อความเข้าใจผิดเกิดขึ้น แต่ข้อที่ควรระวังก็คือ อย่าใช้เขาคนนั้นให้เป็นเครื่องมือที่จะเข้าข้างตนเอง เราอาจจะเล่าให้บุคคลที่เราเคารพฟังว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ต้องไม่สรุปว่าใครผิดหรือใครถูก สาม ต้องไม่ทำลายสมาธิการทำงานของผู้อื่น มีความแตกต่างระหว่างลักษณะการทำงานและเวลาของสมาชิกในทีม ฉะนั้นการมีความเกรงใจหรือเข้าใจผู้อื่นจึงถือเป็นเรื่องสำคัญมาก การทำความดีในเวลาที่ไม่เหมาะสม จะกลับกลายเป็นการทำร้ายและทำลายสมาชิกของผู้อื่น ทั้งนี้จะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม จะเป็นการสร้างบรรยากาศที่ตึงเครียด สร้างความโกรธเคือง และขุ่นเคืองใจกัน สี่ ต้องไม่เอาเปรียบ ไม่มีใครชอบนิสัยเอารัดเอาเปรียบ ไม่มีใครชอบถ้าในที่ทำงานมีคนคนหนึ่ง คุยมากแต่ทำน้อย งานในภาพรวมจึงไม่สำเร็จ อันเป็นเหตุให้ทุกคนถูกตำหนิ คงไม่มีใครชอบคนที่คนหนึ่งคนใดใช้เวลาส่วนใหญ่ในที่ทำงานทำกิจธุระของตน ขณะที่คนอื่นต้องทำงานหัวปักหัวปั๊ม แบกภาระงานที่ตนเองกระทำ ไม่มีใครชอบที่สมาชิกในทีมแย่งความดีความชอบในสิ่งที่ตนเองไม่ได้ทำ ต่อไปขอเสนอข้อคิดในแง่บวกที่ว่า เราควรทำอะไรเพื่อช่วยเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน ผมได้ชวนพิษอยากจะกล่าวและก็ได้กล่าวเอาไว้แต่ต้นแล้วว่าแต่ละคนจะต้องตระหนักว่า ตนมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันสร้างบรรยากาศเราไม่ควรเป็นผู้รอรับบรรยากาศแต่ต้องเป็นผู้ที่สร้างบรรยากาศ ครับท่านผู้ฟังครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้กันให้หมดนะครับ ผมสังเกตได้เห็นนิสัยของคนทั่วไป มักจะเป็นบุคคลที่รอรับ การถูกกระทำรอรับการถูกกระตุ้นมากกว่าที่ตนจะเป็นผู้กระทำ เราเรียกบุคคลประเภทนี้ว่าเป็นบุคคลเชิงลับ หรือมากกว่านั้นบุคคลเชิงรุก หรือผู้สร้างบรรยากาศนอกจากจะทำให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์แล้ว ตัวเองก็จะได้รับและจากการกระทำนั้นด้วย พฤติกรรมที่น่าสนใจในการสร้างบรรยากาศมีมากมายแต่เนื่องจากมีเนื้อที่จำกัด ผมจึงอยากจะขอพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นดังนี้ครับ รอยยิ้ม ยิ้มไม่ต้องออกแรงมากแต่ได้ผลเกินคาด ชาวต่างประเทศเรียกเมืองไทยว่าสยามเมืองยิ้ม รอยยิ้มของคนโกรธสร้างความประทับใจไปทั่วโลก นั่นก็คือโกรธแบบคนไทยคือรอยยิ้มที่ส่งให้ ฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องทำเมื่อเข้าไปในที่ทำงานก็คือยิ้ม รอยยิ้มสร้างความสุข สร้างความเจริญตาเจริญใจ บางคนอาจจะมีเรื่องกุ้มใจที่บ้านหรือมีอารมณ์เสียที่บ้าน ก็ควรจะสงบใจก่อนเข้าที่ทำงานอย่าเอาบรรยากาศอึมครึมที่บ้านมาหว่านล้อมในที่ทำงานให้เกิดขึ้นได้ ระวังนะครับ เอื้ออาทรต่อกัน ความมีน้ำใจช่วยเหลือต่อกันทั้งในหน้าที่การงานยามปกติและในยามเพื่อนร่วมงานมีปัญหา ด้วยการให้กำลังใจให้ข้อคิดที่ดีมีประโยชน์อีกทั้งช่วยเหลือความตามความเหมาะสมบางคนมีนิสัยเห็นแก่ตัวไม่อยากช่วยใคร เพราะเกรงว่าคนนั้นจะประสบความสำเร็จมากกว่าตน การมีนิสัยเช่นนี้เปรียบเสมือนคนที่ขุดหลุมฝังตัวเอง อภัยให้กันคำว่าขอโทษเป็นคำที่พูดยากที่สุดเพราะเป็นสิ่งที่คนทั่วไปรู้สึกว่า เป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรี รู้สึกอายบุคคลที่กล้าพูดว่าขอโทษในสิ่งที่ตนกระทำผิดหรือถือว่าเป็นคนที่น่ายกย่องนะครับและสมควรจะได้รับการสนองตอบด้วยไมตรีจิตอย่างดี ความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้กับทุกคน คนดีไม่ใช่คนที่ไม่ทำผิดเลยในชีวิตแต่คนดีคือคนที่เมื่อทำผิดแล้วรู้สึกผิดและแก้ไขในสิ่งที่ผิด ฉะนั้นการให้โอกาสซึ่งกันและกันอภัยต่อกันจึงถือว่าเป็นการสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่และน่าทำงาน เคารพในสิทธิ์ของที่ของกันและกัน ทุกคนมีอาณาเขตของตน และไม่ชอบให้ใครล้ำเขต ขอความเป็นส่วนตัวของตนเอง เช่น บางคนไม่ชอบให้ใครถามอายุ ไม่ชอบให้ใครถามไปไหนมา ไปทำอะไรมาเป็นต้น เพราะเขาถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว หลายคนชอบรู้ในสิ่งที่ตนหรือคนอื่นปกปิด มิฉะนั้นการมีมารยาทไม่ละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น การเคารพสิทธิส่วนบุคคลจะช่วยสร้างบรรยากาศอันดีอีกประการหนึ่งครับ มองเห็นคุณค่าของแต่ละคน ถ้าเราพยายามดูส่วนดีของคนรอบข้าง และแสดงความนิยมชมชอบในความดีของเขา แทนการพูดถึงปมด้อยของเขา ถ้าเรามีการแสดงออกในวาระสำคัญต่างๆ เพื่อให้เขาทราบว่าเราขอบคุณที่เขาเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างบรรยากาศดีๆให้กับเรา ถือว่าเป็นการให้กำลังใจเขา การกระทำเช่นนี้จะทำให้ผู้นั้นมีความภาคภูมิใจ อีกทั้งมีความพยายามที่จะทำมากขึ้นอีกต่อไปในโอกาสข้างหน้า สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพคือการรู้จักฟังเหตุผลของคนอื่น และสนองตอบด้วยความสุภาพ โดยไม่พูดจากระแนะกระแหน ไม่พูดทวงบุญคุณ ไม่พูดทิ่มแทงจุดอ่อน ถ้าจะเตือนก็ต้องพยายามไม่ทำต่อหน้าคนอื่น แต่ใช้เวลาส่วนตัวพูดด้วยความสุภาพต่อกัน ครับ ผมวีรชัยหรือสลัดและอาจารย์ชุนพิษโกแว อยากให้การแบ่งปันในข้อคิดทางปัญญาในวันนี้ ที่ผมได้มาจากประสบการณ์ในการรับใช้พระเจ้ามากว่า หกสิบ ปี ผมเชื่อว่าต้องคิดอย่างผู้นำทุกตอนจะเป็นประโยชน์เป็นพระพรแก่ชีวิตของเราทุกคนที่ได้ฟังรายการปัญญาจารย์ เก้าสิบแปด ท้ายรายการนี้ฝากพระคำจากปัญญาจารย์ในบทที่หนึ่ง ในข้อที่ สิบแปด เพราะเมื่อมีสติปัญญามากขึ้นก็มีความทุกข์ระทมมากขึ้น และบุคคลที่เพิ่มความรู้ก็เพิ่มความเศร้าโศก ครับ ขอปัญญาจารย์ที่แบ่งปันหนุนใจในบทที่หนึ่งข้อที่ สิบแปด ในพระคำสั้นๆข้อนี้ เป็นพระพรแก่ผู้ที่ฟังรายการปัญญาจารย์ เก้าสิบแปด ครับ ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ